สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีปรับหน้าจอ The Sims 2 นะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้หน้าจอเล็กมาก ไม่เต็มจอแล้วก็ภาพก็จะไม่ค่อยชัดด้วยดูจะเป็นเหลี่ยมๆเนาะ เป็นเหลี่ยมๆ ภาพไม่เต็มจอแล้วก็ขนาดจอจะอยู่ที่ 800 คูณ 600 เท่านั้นนะคะ ก็จะมาสอนวิธีปรับหน้าจอให้มันเต็มจอแล้วก็มีความละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก่อนอื่นถ้าใครอยู่ในสภาพนี้ก็ให้ออกเกมก่อนเลยนะคะ ออกเกมก่อนเลย จากนั้นนะคะเราจะไปที่โฟลเดอร์ของเกม The Sims 2 ซึ่งถ้าใครมีเป็นไอคอน shortcut ที่เดสก์ท็อปก็สามารถคลิกขวาเลือกอันล่างสุด แล้วกด Open File Location ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีตรง shortcut ก็จะตามนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่เราจะลงเกมไว้นะ ของเราลงไว้ได้ดี ก็จะอยู่ที่ Origin Game Origin The Sims 2 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าให้ดูก็ได้อะ ก็จะมีแบบเนี้ย เราก็จะไปที่ Origin นะคะ ก็เข้าไปที่ Sims 2 เข้าไปที่ Fun with Pets แล้วก็ SP9 แล้วก็ TS Data นะคะ แล้วก็ Res ค่ะ จากนั้นไปที่ Config นะคะ ก็จะมีเป็นพวกไฟล์ขึ้นมาเต็มเลย ให้เราเลือกเปิดไฟล์ graphic rules sgr นะคะ ก็คืออันนี้ อันที่ 3 เนี่ยนะ แล้วก็กดเปิดได้เลย มันจะถามว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรในการเปิดไฟล์นี้ ก็ใช้ Notepad ไปนะคะ กดโอเค แล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตัวอักษรเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ ตัวอักษรเต็มเลย ให้เราเลื่อนในบนสุดนะคะ ของเอกสารข้อความนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ เนี่ยเลื่อนบนสุดแล้วใช่ไหมลงมานิดนึง ก็จะเจอคำว่าเนี่ยค่ะ seti low medium high นะคะ ให้ปรับเป็น 3 ทั้ง 3 บรรทัดเลย low ก็ 3 medium ก็ 3 ส่วน high 3 อยู่แล้วค่ะ พอเราปรับแก้ตรงนี้เป็น 3 3 3 ทั้ง 3 บรรทัดแล้วนะคะ ให้เรากด Ctrl กับ F พร้อมกัน ก็จะขึ้นกล่องค้นหามานะคะ และเราค้นหาคำตามนี้ก็คือ Screen Mode Resolution นะคะ พิมพ์เสร็จก็กด Find Next นะคะ แล้วก็มันจะพาเรามาที่ตรงนี้ ซึ่งข้างล่างนี้จะมีการตั้งค่าอยู่ 4 แบบนะคะ ก็คือ Low Medium but Default Low แล้วก็ Medium กับ High นะคะ เราจะมาแก้ไขค่าตัวเลขตรงนี้กันนะคะ ปรับจาก 800 ข้างบนสุดของ Low นะคะ เป็น 1920 เปลี่ยนอันที่ 2 นะคะ เป็นจาก 600 เป็น 1080 แล้วก็เปลี่ยนทุกบรรทัดทุก setting เลยค่ะ ก็จะเป็นมี 4 อัน แล้วก็เปลี่ยนทุกอันเลย 1920 แล้วก็ 1080 ซึ่งบรรทัดที่ 3 กับ 4 นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรมันนะ พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรมัน อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน เปลี่ยนเฉพาะบรรทัดที่ 1 กับ 2 เท่านั้นค่ะ เปลี่ยนต่อ 1920 1080 โอเค สุดท้ายละ 1920 1080 ตามนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วทั้งหมด 4 ตัวคือ setting เนาะ เสร็จหมดละ 190 หมดละ แล้วก็กด save ได้เลยค่ะ กด save จิ๊บ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลย ต่อไปให้ลองเข้าเกมได้เลยค่ะ มาลองดูกันว่าถ้าเข้าเกมแล้วภาพจะเต็มจอแล้วก็มีความคมชัดขึ้นหรือยังนะคะ เข้าเกมเลยจ้า เอาละค่ะ เข้าเกมมาแล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพในเกมก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือมีขอบดำๆซ้ายขวา ภาพไม่เต็มจอ แล้วก็ความคมชัดต่ำนะคะ ยังเป็นเหลี่ยมๆเลยเนี่ยเนาะ เหลี่ยมๆเลยเนี่ย เหลี่ยมๆเนี่ย ก็ให้เราไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกเป็นตัวเลือกกราฟิกประสิทธิภาพนะคะ กดเข้าไป ก็จะเห็นว่าขนาดหน้าจอ จากแต่ก่อนเนี่ย ตอนแรกสุดจะมีแค่อย่างเดียวก็คือ 800 คูณ 600 นะคะ แต่ตอนนี้มีให้เลือกเพียบเลย ก็ให้เราเลือกมาล่างสุดค่ะ แล้วก็เลือกอันล่างสุดนะคะ ก็คือ 1920 แล้วก็ 1080 ที่เราพิมพ์มาเมื่อกี้ กดเข้าไปแล้วก็กดใช้การเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็จะหมุนแป๊บนึง มันก็จะพาเรามาที่หน้าเกมแบบใหม่นะคะ จะเห็นว่าภาพคมชัดมากขึ้น แล้วก็เต็มจอนะคะ ไม่มีขอบดำๆทางซ้ายทางขวาแล้ว อย่าลืมกดใช่ตรงนี้เพื่อเก็บการตั้งค่าของเราไว้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมภาพก็จะสวยขึ้นเนาะ เต็มจอขึ้น ภาพจะไม่ซูม ไม่แตกเท่าแบบเดิมนะคะ ก็ถือว่าทำให้เพิ่มความละเอียดของภาพได้ขึ้นมากเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นก็วิธีการก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ถือว่าง่ายมากๆ แล้วก็ช่วยเห็นเล่นเกมอย่างเต็มจอ เต็มอรรถรสมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของ The Sims 2 เนาะในการเล่นให้มันเต็มจอ ซึ่งก็จะมีจริงๆก็อยากแนะนำหลายๆอย่างของ Sims 2 นะ มี mod ที่น่าสนใจด้วยที่เราใช้เมื่อกี้เห็นกันอยู่เนาะ มีหลายตัวเลย mod อาหารไม่เน่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันต้องมีจริงๆ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะ ใครสงสัยอะไรก็ลองถามมาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ